สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสไปเช่าพระ <coughs> บูชาเป็นพระยอดนิยมของหลวงพ่อแพรนะครับ แล้วก็เป็นพระพุทธชินราชอีกรุ่นหนึ่งที่ เราได้เจอบ่อย แล้วก็ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ แต่ว่าหลวงพ่อแพรรุ่นเนี้ยครับ เป็นพระที่มี เสริมจำนวนมาก เพราะว่าเป็นพระที่เล่นและมีราคาสูงนะครับ พระหลวงพ่อแพรเนี่ย อันนี้จะเป็นปีสองห้าหนึ่งแปด เป็นขนาดใหญ่สุดเลย สิบสอง นิ้ว จะมีสามแบบหลวงพ่อแพรนะครับ จะมี พระพุทธปางประธานพร สิบสอง นิ้ว แล้วก็ พระสังฆจายขนาดประมาณเจ็ดนิ้ว แล้วก็ รูปเหมือนประมาณห้านิ้วครับ สร้างตามสั่งจองตอนปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ แล้วจะมีตอกเลขกำกับ หายากมาก แล้วก็พระเนี่ยออกไปต่างประเทศเยอะมาก ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอ่ะผมรับเช่าแล้วก็ให้ราคาสูงมาก เพราะว่า เพราะว่าผมชอบด้วยครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปลง รายละเอียดดีเทลให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่า ว่าแท้ดูยังไง เพราะว่าเสริมเยอะจริงๆ เดี๋ยวไปดูด้วยกันพร้อมกันนะนี่ครับเรามาให้ดูเห็นชัดๆ ก็เนี่ยครับ อันนี้คือ ปางประธานพรเนี่ยเขาจะยกมือขึ้นมา อย่างเงี้ยคือก็เรียกว่าปางประธานพรนะครับ เบสิกเลยนะ อันนี้ปางประธานพร เวลาเขาวัดหัวเข่าพระเนี่ย วัดขนาดนิ้วเนี่ยคือตรงนี้นะครับ สิบสอง นิ้วเนี่ยคือตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็จะเป็นหลอมนั่งบัวเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นยันของหลวงพ่อแพรนะครับ แต่ว่าเสริมตั้งแต่รุ่นที่ที่เขา นิยมแล้วก็อันเนี้ยครับ เขาจะมีโค้ดตรงนี้ด้วย หนึ่งจุด จะมีโค้ดอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็จะมีเลขต่อตรงนี้ครับ เป็น อีกหนึ่งจุดนะครับ และคือคือการแก่ครับ เขาจะละเอียด รายละเอียดเขาจะคมชัด เม็ดบงเม็ดบัวนะครับ บัวเบอร์เนี่ยเขาจะเด้งแบบ คือที่เสริมๆขึ้นมาครับ คือ มันจะไม่ใกล้เคียงเลยครับ แต่แบบอย่างเงี้ยความคมชัดเนี่ยเห็นไหม ความคมชัดนะครับ ลองเดี๋ยวลองดูรอบๆนะ เนี่ยคือความคมชัดนะครับ เขาคมสวยมาก ใช่ แล้วต้องมีโค้ดนะครับ หนึ่งที่ แล้วก็มีเลขตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยความชัด ความละเอียดนะครับ พวกเนี้ยจะสำคัญมากนะครับนี่นะนี่ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ เห็นไหมรายละเอียดเขาอะตั้งแต่เม็ดพระศกลงมาเนี่ย เห็นไหมรายละเอียดเขาจริงๆนะเขาจะมีความคมนะครับเนี่ย ด้านนี้เห็นไหมดูดิมีความอ่อนช้อยแล้วก็ความคม บัวเนี่ยเห็นไหมตรงกลางนี่มีเป็นเส้นๆเส้นๆเลย คือของเสริมมันก็มีนะครับ แต่มันก็ไม่จะไม่คมขนาดนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ตัวแกะเขานะครับ เนี่ย หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี สร้างปีสองห้าหนึ่งแปดนะ ราคาของปีสองห้าหนึ่งสองยังยังสู้สองห้าหนึ่งแปดไม่ได้นะ เพราะสองห้าหนึ่งแปดเนี่ยเขาสร้างน้อยสร้างตามสั่งจองใต้ล่างก็จะ อ่ะโอ้เออ ใต้ล่างนะครับ ก็จะเป็นดิน ดินฝรั่ง ผสมกับปูนนะครับนี่เป็นดินฝรั่งนะครับ เป็นดินฝรั่งก็จะเป็นออกสีโทนขาวๆเทาๆถ้าดินไทยก็จะออกเป็นสีดำสีแดงสีส้มอะไรเงี้ยครับ เนี่ยหล่อเขาจะมีความหนาเห็นไหม ถ้ามีแบบนี้ก็ ก็ หลายๆหมื่นนะครับอยู่ที่ความสวยถ้าเลขสวยพระสวยเงี้ยก็ หลายๆหมื่นเลยนะครับ ได้เดี๋ยวเราไปดูองค์ที่สองต่อนะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับ
รุ่นเนี้ย เราเรียกว่ารุ่นพระมาลาเบียง ก็คือเนี่ยสังเกตตรงเนี้ยครับจะเป็นสัญลักษณ์แบบเนี้ยครับ สัญลักษณ์แบบเนี้ยคือมาลาเบียงนะครับ พระเนี่ยสร้างเมื่อปีสองห้าสองศูนย์นะครับมีทั้งหมดสามไซส์นะครับมีไซส์สิบสองนิ้วสิบสองนิ้วเนี่ยจะแจกกรรมการนะครับแล้วเป็นเป็นเป็นไซส์ที่หาค่อนข้างยากมากครับหลักแสนนะครับเป็นแจกกรรมการแล้วก็จะเป็นไซส์นี้ครับ เก้าจุดเก้า นิ้วแล้วก็จะมี ห้าจุดเก้า นิ้วด้วยนะครับสร้างปีสองห้าสองศูนย์นะครับ ที่วัดใหญ่ที่พิษณุโลกเลยนะครับ คือพระรุ่นเนี่ยที่ได้รับความนิยมก็คือเพราะว่าเป็นพระที่เหมือนกับพระพุทธชินราช ถอดออกมาเลยครับแบบเหมือนมากแล้วแล้วมีความสวยงาม มากๆก็เลยก็เลยเป็นเป็นเป็นรุ่นที่ที่นิยมมากๆครับตอนนี้ เป็นเป็นหนึ่งในห้ารุ่นยอดนิยมของพระพุทธชินราชแล้วกันนะครับถ้าแบบเนี้ย อ่ะฮะ อันนี้ก็คือ เก้าจุดเก้า นิ้วเป็นกระไหล่ทองนะครับอันนี้มันจะมีสองแบบมีกระไหล่ทองกับปิดทองถ้ากระไหล่ทองอ่ะจะดีกว่า กระไหล่ทองก็ผิวเขาจะแบบ จะไม่ได้หนามากจะเหมือน อ่าเขาจะไม่ได้หนามากครับเป็นเป็นกระไหล่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าสภาพองค์เนี่ยก็คือผ่านการบูชาผ่านการใช้มาแล้วแล้วก็วางวางแบบ ไม่ได้ดูแลมากก็จะสภาพก็เลยจะเป็นอย่างนี้นะครับ แบบเนี้ยไซส์เนี่ย เก้าจุดเก้า นิ้วครับถ้าสวยๆนะครับถ้าเป็นกระไหล่ทองสวยๆเนี่ยหลักแสนขึ้นนะครับแต่สภาพเนี่ยจะอยู่ที่หลักหมื่นนะครับไม่ถึงแสนนะครับ ถ้าสภาพสวยๆพร้อมตู้ครอบอย่างเงี้ยแสนกว่านะครับอันนี้อันนี้คือเป็นเป็นแบบรุ่นที่ไม่ได้นิยมสุดนะแต่ว่าก็มีราคาเล่นหากันพอสมควรนะให้ดูด้านหลัง มามามาดูด้านหลังดีกว่า เขาจะมี ก็เนี่ยด้านหลังนะครับจะมีเลขที่ซุ้มนะครับตรงนี้ถอดได้นะครับตรงซุ้มตรงนี้ถอดได้นะครับก็จะมีเลขที่ซุ้มตรงนี้หนึ่งจุด ตรงนี้ สองจุด แล้วก็ตรงนี้สามจุดนี่ สามจุดนะครับหนึ่งสองสาม ด้านหลังก็จะเป็นตาแบบนี้นะครับผม เนี่ยถ้าเป็นกระไหล่ทองอ่ะเขาจะความหนา มันจะไม่เหมือนไม่เหมือนปิดทองครับปิดทองมันจะเป็นแบบ มันจะหนากว่านี้ครับ กระไหล่ทองก็เหมือนจะแบบเหมือนจะเป็นพื้นเหมือนจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ สวยนะครับเป็นเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่ที่ผมแนะนำนะครับคือถ้าเกิดสมมุติจะไปหา บูชาหรือหาอะไรครับผมแนะนำรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เป็นพระที่สวยมากแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากไม่เหมือนพวกแบบรุ่นจักรพรรดิอย่างเงี้ยถ้าจักรพรรดิเก้า เก้าจุดถ้าเกิดจักรพรรดิไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยองค์หนึ่งหลายๆแสนนะครับ ใช่อย่างแม่ทัพภาคสามอย่างเงี้ยแพงนะครับวัดนางพญาแพง อันนี้ก็ถือว่าแพงไม่ไม่ยังไม่แพงมากก็ถ้าเกิดจะแนะนำแนะนำเก็บก็คือจะแนะนำเป็นรุ่นเนี้ยครับ น่าสนใจมากๆก็ถ้าเพื่อนๆมีพระบูชาพระเครื่องของเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะแบ่งปันหรืออยากจะย้ายบ้านไม่ได้ใช้แล้วหรือยังไงครับก็ติดต่อผมได้นะครับผมยินดี ไปดูแลให้ทั่วทั่วประเทศเลยครับก็อย่างเงี้ยคือถ้าบางคนไม่สะดวกเดินทางมาอะไรเงี้ยครับก็ก็ส่งมาได้ อย่างนี้อย่างนี้ก็ส่งไปรษณีย์มาหาผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาคลิปตอนตอนแกะกล่องขึ้นให้ดูแล้วกันนะอันนี้ส่งไปรษณีย์มานะครับอยู่ลูกค้าอยู่จังหวัด อ่าพิจิตรอ่าอยู่ที่พิจิตรจะส่งมาไงก็ก็ทักมาหาผมก่อนจะได้แนะนำถูกว่าจะต้องแพ็คยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็เพื่อนๆมีก็อย่าลืมนะครับติดต่อผมได้โดยตรงได้เลยครับโทรหาผมก็ได้หรือจะสอบถามอะไรอย่างเงี้ยเช็คเก๊แท้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่งส่งมาให้ผมได้ผมดูให้ นะครับถ้างั้นคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวไว้ไปดูคลิปหน้าว่าจะมี พระรุ่นไหนมาแนะนำอีกนะครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็ มีพัสดุชิ้นใหญ่นะครับส่งมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับผม ก็ อย่างที่บอกนะครับก็คือพระพระเครื่องพระบูชาหรืออะไรเงี้ยอยู่ต่างตามตามต่างจังหวัดอ่ะคือส่งมาได้หมดเลยครับอย่างอันเนี้ยเป็นเป็นพระบูชาขนาด เก้าจุดเก้า นิ้วนะครับก็ยังส่งมาได้นะครับ